ยี่สิบสาม แนวทางตายตัว แนวทางตายตัว โดยธรรมชาติแล้ว เมื่อสิ่งหนึ่งประสบความสำเร็จ ก็จะเปิดโอกาสให้ความสำเร็จอย่างอื่นเกิดขึ้นต่อไป และการกระทำที่ประสบความสำเร็จแต่ละครั้งจะเพิ่มพูนสะสมทำให้ความปรารถนาที่จะมีชีวิตสมบูรณ์กว่าเดิมฝังลึกจนกลายเป็นนิสัย จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เขาก็จะมีความต้องการอยากร่ำรวยมากขึ้นไปอีก ซึ่งความต้องการทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหลายๆครั้งในแนวทางที่ผู้เขียนเน้นย้ำมาแล้วในบทก่อนๆ ไม่ใช่ความโลภ หากแต่เป็นการสร้างสรรค์ชีวิตที่คู่ควร ซึ่งผู้เขียนขอกล่าวย้ำว่า การจะสำเร็จได้ คุณต้องยึดมั่นมโนภาพของตนเองขณะกระทำสิ่งต่างๆ โดยควรใช้เวลาว่างครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมง ลงลึกในรายละเอียดในมโนภาพของคุณ จนสิ่งเหล่านี้ยึดแน่นลงในความทรงจำ และถ้าอยากให้ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น ก็จงใช้เวลาว่างทั้งหมดที่มีกระทำตามแนวทางปฏิบัตินี้ เพราะการคิดและตรึกตรองตลอดเวลาจะทำให้คุณได้ภาพสิ่งที่คุณปรารถนาชัดเจนลงไปถึงรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด จากนั้นนำภาพนี้บรรจุเข้าไปในความทรงความนึกคิดหรือความจำแล้วนึกถึงมันบ่อยๆที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ เพื่อกระตุ้นจุดมุ่งหมายและความศรัทธาอันแรงกล้า และความศรัทธานี้เองจะก่อให้เกิดความพยายามที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นความจริงในที่สุด ทำไมต้องคิดถึงมโนภาพที่คุณสร้างไว้ตลอดเวลา เพราะการคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆ หรือตลอดเวลาจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกต่อสิ่งนั้นเหมือนมันมีอยู่จริง ยกตัวอย่าง ถ้าคุณปรารถนาจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟสักร้าน การคิดถึงมโนภาพของร้านกาแฟที่ประกอบด้วยรายละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะทำให้คุณรู้สึกถึงมันอย่างลึกซึ้ง จนแทบจะได้กลิ่นกาแฟ ได้ยินเสียงเครื่องทำกาแฟ ขณะกำลังทำงาน เสียงลูกค้าพูดคุยและสั่งกาแฟ ได้เห็นภาพเงินที่หยอด หย่อนลงในลิ้นชัก และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สัมผัสต่างๆที่เหมือนจริงมากๆ จะจารึกอยู่ในความรู้สึกของคุณ และความรู้สึกเช่นนี้เอง ที่จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น ที่จะกระทำการใดๆอันจะทำให้คุณได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟ ทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณทำให้มันปรากฏเป็นรูปร่างจากภาพในใจ และเมื่อคุณทำมันทุกวันบ่อยๆ ภาพเว ตลอดเวลา ในที่สุดคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจกาแฟที่ร่ำรวย นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆ แต่แท้จริงแล้ว หากคุณปฏิบัติตามศาสตร์นี้อย่างเข้าใจและศรัทธา ใครล่ะจะห้ามคุณไม่ให้เป็นเจ้าเป็นมากกว่าเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ เพื่อกระชับความเข้าใจถึงกฎแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ผู้เขียนจะขอเน้นย้ำความเข้าใจจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด ให้คุณได้จดจำแนวทางตายตัวอย่างง่ายๆดังนี้ เริ่มจากความปรารถนา คือความอยากมี อยากทำ หรืออยากเป็น ความปรารถนาจะรวมตัวเป็นความคิด อันเป็นบ่อเกิดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ถูกสร้างขึ้น โดยความคิดนั้นจะต้องเป็นความคิดในทางสร้างสรรค์ มิใช่แข่งแย่งแข่งขัน แรงปรารถนาจะแทรกซึมทะลุทะลวงเข้าไปในทุกช่องว่างของความคิด ความคิดที่ได้จะถูกนำมาวาดเป็นมโนภาพหรือภาพในใจ คิดถึงภาพในใจนั้นด้วยความรู้สึกเหมือนหนึ่งว่าคุณได้เป็นเจ้าของมันแล้ว หรือมันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ คิดถึงภาพในใจบ่อยๆ เพื่อให้เกิดพลังเสกสรรปั้นแต่งสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริง ระหว่างเวลาแห่งนาทีทองนั้น จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ความคิดที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่เตรียมพร้อมต่อโอกาส แต่ยังต้องพร้อมที่จะลงมือทำด้วย ชาคาเล็บโคตัน คนทุกคนมีพรสวรรค์เป็นดังเครื่องมือ ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับล้มเหลว จึงอยู่ที่ใครใช้ เครื่องมืออย่างไร ไม่ใช่ใครมีมากกว่าใคร